นี้เราก็กดเงินที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตกลงซื้อขายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไป จ่ายตังค์ลูกค้ากันนะครับ นี่ครับนะนับดูก่อนครับ
โอเค แล้วก็แหนบแมวเนาะ
เนี่ยยังไม่รู้อะไรครับ
ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังมาใหม่
ได้ครับ
มันมีอีกมันก็เคย ก็มันรู้ไง
อ๋อ อืมเอาละครับ อันนี้ก็เราก็ได้ เช่าลุง เช่าลุงเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมี พรมสีหน้าหลวงปู่อีนะครับ ปีสองสี่แปดสามนะ อันนี้ดูง่ายนะครับ เนื้อเมกะพัดนะ แล้วก็มีเหรียญรอสอพอนะครับ เลี่ยมวินเทจนะ ปีหนึ่งหนึ่งสวยมากตรงนี้สวยมาก มีวงเดือนชัดเจนนะครับตรงนี้ เป็นเนื้อ เป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลด้วย ไม่ค่อยเจอนะครับอันนี้ แล้วก็อันนี้ rare item นะครับอันนี้ อันนี้เป็นรูปหล่อร้อยแปดนะครับ มีจานด้วย มีแค่ร้อยแปดองค์นะครับองค์นี้ องค์นี้หายากมากนะ มีสร้างแค่ร้อยแปดองค์เท่านั้น ใครมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่าด้วยเงินสดนะครับ สวัสดีครับ